จากที่เราเห็นทิศทางราคาน้ำมันโลกในตอนนี้ที่กลับมายืน 25 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลได้สักประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะท่าทีของราคาน้ำมันในตอนนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าเราก็เห็นในความคิดเห็นนะคะจากทางหลายนักวิเคราะห์ แล้วก็จากทางสำนักข่าวต่างประเทศที่ก็เริ่มมองแล้วว่าทางประเทศซาอุรวมถึงประเทศอื่นๆ นอกกลุ่ม OPEC ก็มีความร่วมมือกันในการลดกำลังการผลิตน้ำมันออกสู่ตลาดโลกที่มากกว่าที่เคยตกลงกันไว้ด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลยังไงต่อภาพของราคาน้ำมันโลกกันบ้าง เราจะร่วมพูดคุยกันกับคุณมนู ศิริวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานค่ะ คุณมนูสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณเมย์ครับ
ค่ะดูเหมือนตอนนี้มีหลายปัจจัยบวกนะคะที่ส่งผลให้ราคาน้ำมันโลกนั้นสามารถทะยานจากที่เคยติดลบอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ตอนนี้อยากจะให้ไล่เลียงในแต่ละหลายปัจจัยค่ะว่าอะไรบ้างที่ส่งผลให้ทิศทางของราคาน้ำมันโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งในแง่ของตัวเลขการรายงานสต็อกน้ำมันดิบรวมไปถึงท่าทีของแต่ละประเทศที่ตอนนี้ก็ร่วมมือกันในการลดกำลังการผลิตน้ำมันออกสู่ตลาดโลกด้วยค่ะ
ครับ ปัจจัยบวกที่สำคัญขณะนี้ก็มีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือการที่กลุ่ม OPEC และพันธมิตรเนี่ยเริ่มได้มีการลดการผลิตลงอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งการลดการผลิตนี้ก็เริ่มกันมาตั้งแต่ปลายเดือน เมษายนแล้ว แต่ว่าตามข้อตกลงลดการผลิตเนี่ยจะเริ่มกันจริงจังในเดือนพฤษภาคมนะครับ เพราะฉะนั้นการ ลดการผลิตเนี่ยก็จะทำให้มีปริมาณน้ำมันเข้าสู่ตลาดน้อยลง อย่างน้อยก็วันละ 9.7 ล้านบาร์เรลต่อวันตามข้อตกลงนะครับ
ค่ะ
แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยทาง OPEC เองโดยเฉพาะอย่างยิ่งซาอุดิอาระเบียยังได้มีการประกาศออกมาเมื่อวันอังคารนี้เองนะครับ บอกว่าจะลดการผลิตเพิ่มเติมอีก 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน นอกเหนือจากข้อตกลง นั่นหมายความว่าจะทำให้ซาอุดิอาระเบียนั้นผลิตน้ำมันดิบออกมาเพียงแค่ 7.5 ล้านบาร์เรลต่อวันเท่านั้น ลดลงจากเดือนเมษายนเนี่ยถึงเกือบ 40% แล้วก็ทำให้พันธมิตรของกลุ่ม OPEC ประกอบไปด้วยคูเวตสหรัฐอาหรับ UAE นั้นเนี่ยก็ประกาศลดการผลิตเพิ่มเติมด้วยอีกประมาณ 180,000 บาร์เรลต่อวัน อันนี้ก็คือเฉพาะในส่วนของ OPEC นะครับ
ค่ะ
ส่วนนอกเหนือจากนั้นก็มีประเทศนอกกลุ่ม OPEC Plus ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือประเทศในกลุ่ม G20 นะครับ อันนี้ก็ กำลังลดการผลิตลงเพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกา เพราะว่าราคาน้ำมันที่ลดลงก่อนหน้านี้โดยลงไป อยู่ที่ระดับ 20 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลหรือต่ำกว่า 20 เหรียญเนี่ยก็ทำให้บริษัทน้ำมันเอกชนในประเทศเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายเล็กเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะผลิตน้ำมันออกมา มากอย่างที่เคย ทำในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขการผลิตน้ำมันของประเทศเหล่านี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะลดลงไปประมาณ เกือบ 10 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับงั้นอันนี้ก็ทำให้ปริมาณน้ำมันที่จะเข้าสู่ตลาดในเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยลดลงแล้วรวมกันก็ประมาณ 20 ล้านบาร์เรลต่อวันตามเป้าหมายที่กลุ่ม OPEC และพันธมิตรได้ตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือทางด้าน
ค่ะ
supply
ค่ะ
ที่การจัดหาน้ำมันเข้าสู่ตลาดลดน้อยลง ส่วนปัจจัยประการที่2ที่มีผลต่อราคาน้ำมันในช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมก็คือเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในหลายประเทศทั้งในยุโรปในเอเชีย แล้วก็ในบางมลรัฐของสหรัฐอเมริกาเองนะครับ มาตรการผ่อนคลายการล็อกดาวน์เนี่ยก็ทำให้มีความหวังว่าความต้องการน้ำมันนั้นจะเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดเอเชียและก็ในยุโรปนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็มีสัญญาณบ่งบอกว่าความต้องการน้ำมันทั้งดีเซลและทั้งน้ำมันเบนซิน ก็ได้เพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในสหรัฐก็เริ่มลดลง แล้วก็ตัวเลขความต้องการน้ำมันดีเซล ตัวเลขความต้องการน้ำมันเบนซินในยุโรปก็เริ่มดีขึ้น รวมทั้งในจีนนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นด้วยงั้นตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อราคาน้ำมันให้ปรับตัวสูงขึ้นในช่วง 2 สัปดาห์แรกที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมัน ใน 2 สัปดาห์แรกที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มชะลอตัวลงนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่ชะลอลงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็ทำให้มีการขายทำกำไรกันออกมา ปัจจัยประการที่2ก็คือว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับ การแพร่ระบาดที่เรียกว่า second wave ก็คือกลัวว่าผ่อนคลายกันเนี่ยแล้วอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาด second wave ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ในจีน แล้วก็ในเยอรมนีนะครับ ตัวเลขนี้ก็เลยทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าถ้าเกิด second wave แล้วมันจะทำให้การ กลับมาฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คาด อันนี้ก็เลยทำให้ราคาน้ำมัน เริ่มชะลอตัวลง แล้วก็มีการปรับตัวลดลงมาบ้างครับในขณะนี้ครับ
ค่ะเรื่องการผ่อนปลนมาตรการล็อกดาวน์นะคะแต่ก็ทำให้ตลาดอาจจะกังวลในช่วงของ Second Wave อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะมันก็เลยทำให้การรายงานของประชุม OPEC เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าตรงกับที่ได้ส่งสัญญาณไว้ด้วยไหมคะทั้งการปรับลดการคาดการณ์ทั้งตัวเลขของความต้องการใช้น้ำมันรวมไปถึงการปรับลดการคาดการณ์ตัวเลขของ supply ด้วยนะคะ
คือตอนนี้ล่าสุดเนี่ยโอเปกก็คาดการณ์ว่าความต้องการน้ำมันของโลกเนี่ยจะลดลงประมาณ 9.1 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะสอดคล้องกับตัวเลขของทาง องค์การพลังงานสากลหรือ IEA นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ IEA ก็คาดการณ์ว่าความต้องการน้ำมันของโลกน่าจะลดลงประมาณสัก 10% นะครับ 10% ก็อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาร์เรลต่อวัน นั้นก็คาดการณ์ว่าขณะนี้ทุกคนก็มองตรงกันนะครับ
ค่ะ
ทางด้าน EIA หรือ องค์การพลังงาน ทางด้านสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงาน กระทรวงพลังงานสหรัฐก็มองว่าจะลดลงประมาณสัก 8.7 ล้านบาร์เรลต่อวันงั้นก็อยู่ราวๆนี้ครับประมาณ 8 ถึง 10 ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งความต้องการน้ำมันของโลกปีนี้ที่จะลดลงไปนะครับ ส่วนทางด้าน supply เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น มากกว่า demand อยู่แล้วนะครับ คือถึงแม้ว่า demand จะลดลงไป 8-9 ล้านบาร์เรลต่อวัน แต่ supply ขณะนี้เนี่ยดูแล้วมันยังล้นตลาดอยู่ประมาณ 3 ล้านบาร์เรลต่อวันครับ
ค่ะ คุณมนูญคะมีสิ่งที่น่าจับตาก็คือตัวเลขในภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่ถูก shutdown ไปนะคะหนึ่งในอุตสาหกรรมก็คืออุตสาหกรรมการบินค่ะในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าปริมาณการใช้น้ำมันในอุตสาหกรรมนี้นะคะมันหายไปตั้ง 80% ถึง 90% นี่ก็ถือว่าเป็นจุดพีคต่ำสุดแล้วหรือยังคะหรือว่ายังมีอะไรที่ต้องน่ากังวลมากกว่าตัวเลขในช่วงเดือนเมษายนอีก
คือเดือนเมษายนเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดว่าจะเป็นเดือนที่ ต่ำสุดของความต้องการน้ำมันแล้วนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการบินธุรกิจขนส่ง หรือธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย มันน่าจะถึงจุดต่ำสุดแล้วก็คือทุกอย่างนี่มันล็อกดาวน์หมดเลย
ค่ะ
ไม่มีความเคลื่อนไหวเลยนะครับแต่แล้วพอมาเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการผ่อนคลายบ้าง แล้วหลังจากนั้นในเดือนมิถุนายนเนี่ยถ้าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยมันไม่เกิด second wave เนี่ยมิถุนายนก็น่าจะมีการเปิด ให้มีการเคลื่อนไหวในเรื่องกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นธุรกิจการบินเนี่ยก็น่าจะกลับมาเปิดทำการได้นะครับอาจจะมีการเดินทางบ้างถึงแม้ว่าจะไม่กลับมาคึกคักเหมือนเดิมก็ตามแต่อย่างน้อยก็ต้องดีกว่าเดือนเมษายนครับ
ค่ะคุณมนูญคะในตัวเลขของ ETF Oil ขนาดใหญ่หลายแห่งในสหรัฐค่ะช่วงก่อนหน้านี้ถือว่าผลตอบแทนนี้ติดลบไปมากพอสมควรเลยนะคะแต่พอเห็นทิศทางของราคาน้ำมันที่ฟื้นมาได้จากตัวเลขที่ติดลบเมื่อช่วงเดือนเมษายนตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 25 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลมีคำแนะนำยังไงหรือว่ามีจุดอะไรที่ให้นักลงทุนนั้นได้วิเคราะห์ตามไปกับกองทุนน้ำมันขนาดใหญ่หรือว่าตัว ETF นี้บ้างคะ
ผมคิดว่าการลงทุนในกองทุนน้ำมัน น่าจะยังคงทำได้นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าราคาน้ำมันจะขึ้นมาบ้างแล้วก็ตามนะครับ ทั้งนี้เพราะว่า downside risk เนี่ยน่าจะน้อยลงนะครับ
อืม
แต่ว่า ยังมีโอกาสที่ราคาน้ำมันจะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเผื่อสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย มันควบคุมได้หรือว่ามีการค้นพบวัคซีนนะครับก็จะทำให้การเดินทางหรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติซึ่งถึงตอนนั้นก็จะทำให้ความต้องการน้ำมันเนี่ยกลับมาถึงแม้ว่าจะไม่กลับมาเหมือนเดิมทีเดียวนะครับแต่มันก็จะทำให้ราคาน้ำมันซึ่งอยู่ที่ระดับ 25-30 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยอาจจะขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 40 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลได้เพราะฉะนั้นการลงทุนในกองทุนน้ำมันในขณะนี้เนี่ยซึ่งราคาอยู่ที่ 25-30 เหรียญเนี่ยก็น่าจะยังมีโอกาสที่จะทำกำไรได้บ้างครับ
ค่ะมากันที่บริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกับซาอุดิอารามโกบ้างนะคะหลังจากที่มีการรายงานตัว Profit นี้ตกลงไปถึง 25% แล้วก็มีความเคลื่อนไหวในการที่จะกู้เงินมาเพื่อที่จะมา support ในเรื่องของการจ่ายปันผลด้วยตรงนี้อาจารย์มองยังไงบ้างสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนี้คะ
ครับซาอุดิอารามโกนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับเนื่องจากว่าเป็น NOC หรือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจของซาอุดิแล้วก็จะต้องทำตามนโยบายของรัฐบาล นั้นเราจะเห็นว่าล่าสุดนี้รัฐบาลก็สั่งซาอุดิให้ ลดการผลิตลงอีก1ล้านบาร์เรลต่อวัน เพื่อที่จะดึงราคาน้ำมันขึ้นมานะครับทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยซาอุดิอารามโกนั้นควรที่จะผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นในขณะที่ราคาน้ำมันดีขึ้นเพื่อที่จะทำรายได้ให้กับบริษัทเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองที่เข้ามาแทรกแซงนะครับการบริหารกิจการของ บริษัทน้ำมันแห่งชาตินะครับ นั้นก็คงจะเป็นประเด็นแล้วครับที่ว่าในเมื่อ บริษัทน้ำมันแห่งชาติยังต้องทำตามนโยบายของภาครัฐเนี่ย เราจะไปคาดหวังให้ซาอุดิอารามโกนั้นสามารถที่จะแข่งขันในธุรกิจอย่างเต็มที่ได้เหมือนกับบริษัทเอกชนทั่วไปหรือว่าอย่างบริษัทน้ำมัน รายใหญ่อื่นๆในโลกเนี่ยอันนั้นก็คงจะเป็นไปได้ยากครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณข้อมูลความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันโลกในช่วงนี้จากอาจารย์มนูญมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ